โจ้น้ำพูดว่าไง
พูดอะไร
ฮะวันนั้นน่ะ
พูดอะไร
เรียกใครหัวร้าย เรียกใครหัวร้าย
โค้ก โค้ก
ฮะเอาดีเรียกใคร
ไอ้โค้กไอ้โค้ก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 นี่
เรียกใครหัวร้ายฮะ
อะไรเนี่ยแล้วพี่แทงหัวลายคนเดียวเหรอ
มีเบอร์รี่มีเบอร์รี่50
เราต้องรอ
50ลังเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเอา
มีเบอร์รี่
50 ลังโอเคแล้วอะไรอีก
สับปะรด
เอา
25
สับปะรด25เฮ้ยใครวะ
ส้ม
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี้ใครวะ
ส้ม35โจ้
โจ้น้ำพูดว่าไง
พูดอะไร
ฮะวันนั้นน่ะ
พูดอะไร
เรียกใครหัวร้าย เรียกใครหัวร้าย
โค้ก โค้ก
ฮะเอาดีเรียกใคร
ไอ้โค้กไอ้โค้ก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 นี่
เรียกใครหัวร้ายฮะฮะ
อะไรเนี่ย ไม่ใช่เอาดีๆแล้วพี่แทงหัวลายคนเดียวเหรอ
ฮะ เอาคำพูดวันนั้นน่ะฮะ
พี่แทงคนเดียวเหรอ เอาดีๆพี่ใครเฮ้ย
อืม
ดีๆไม่ใช่นี่อะไรเนี่ยโค้กนี่เล่นหรืออะไรเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี่อะไรทำไมใจเย็นเพื่อนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขากูงงเลยเขาบอกว่ากูไปพูดเขาหัวลายอะไร
ไม่รู้ว่า
อะไร
ยังไงอ่ะ ก็วันนั้นไงที่กูโทรมาคอมาหามึงไง
แล้วมึงวิ่งเหี้ยอะไร
เออ
แล้วที่กูส่งให้
ไม่ใช่กูถามจริงๆว่าเขาแทงหัวลายคนเดียวเหรอ
อ้าวไอ้เฮียมึงพูดเองนี่พูดต่อหน้ามึงโดนตบกูเฮียกูช่วยไม่ได้โจ้
พูดอย่างเงี้ยฮะ
อะไรวะ
พูดฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
อะไรเนี่ย
กูก็บอกแล้วว่าไปพูด
ไอ้เหี้ยแล้วเขาตบกูอย่างงี้มึงอะไรวะเนี่ยกูงงที่ไหน
เพื่อนขอเพื่อน
ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
โจ้ไม่ใช่
อะไรดีๆไอ้เหี้ยเขามาตบกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟัง กูดิ มึงก็ต้องยอม
ยอมไอ้เหี้ยมึงใช้ตรงไหนคิดว่าให้กูยอมอ่ะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยกูก็คนนะกูไม่ได้เดินแบบนี้นะไอ้สัตว์
เอ้า
อ่ะเฮ้ยเพื่อนใจเย็น
อะไรอ่ะ เออ
ไม่ใช่โจ้มึงฟังกูก่อนดีเขาเป็นตัวแทน
ไอ้เหี้ยกูงง ครับไป
ใหม่ของเรา
โถ่เหี้ยแล้วมึงไม่บอกกูแต่แรกพี่ผมขอโทษไอ้เหี้ยผมก็ไม่รู้
ก็มึง
ไอ้เหี้ย
ไม่ฟังกูเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วมันเดินไอ้เหี้ยแล้วมึงดูทรงเหมือนสืบเลยไอ้สัตว์กูตกใจเลยไอ้เหี้ยแล้ววันนั้นน่ะผมไม่ได้พูดถึงพี่ผมมาพูด้
โอ้ โอ
หัวลายก็คือไอ้นี่
อ๋อโอ้โห
ปะโถ โอ้โห
เออ
แล้วพวกพี่
โอ้โห
ผมถามจริงๆเลยว่าพกอะไรมาวะเนี่ยไอ้เหี้ยใจกูไม่ดีเลยมั้ง
ไม่ใช่ เมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้ฮะทีนี่
ขอโทษเหรอ
ตบไปแล้วด้วยไม่เป็นไรหรอกเขาตัวแทน
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวแนะนำก่อนแนะนำให้รู้จักจะได้รู้จักไว้อันนี้เดียไลวัดโบสถ์
โอเคครับ
อันนี้มิว
ครับ
คือพิษโลก
ครับพี่ผม
ครับ
โอเคแค่นั้นเองใช่ไหมล่ะเราก็รู้
คือเป็นตัวแทน
แล้วไม่บอกมาโถยเหี้ยลงมาอย่างงี้เหี้ยกูไม่วิ่งเมื่อกี้ก็จบแล้วไอ้สัตว์กูวิ่งไปนี่คือจบเลยเหี้ยแม่กูก็กลัวเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
ที่สำคัญ และที่สำคัญตัวแทนรายใหญ่เลยโซนใช่พิษโลกขึ้นไปแถวนี้
ใช่ป่ะ ไอ้ที่มึงบอกว่าสั่งไว้กี่ลังนะใช่เหรอพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วทรงเหมือนสืบแล้วเขาไปขายหรือไปทำอะไร
หลายหมื่นขวดด้วย
ใช่เหรอ
ถูก
โอ้ยพี่ผมพูดเรื่องกูอะไรก็ขอโทษด้วยเลยครับ
โอเค
โอเครู้เรื่อง
ใช่ปะล่ะเพราะเขา
ให้เขาตบคืนนะให้เขาตบคืนไหมอ่ะตบคืนไหม
เอาตกคืนมาพี่ถ้าจะได้ไม่
หายกัน
โอเคจบ
เดี๋ยวก่อนในกระเป๋าเห็นพกเก็บซองไว้ไหมอะซองอะไรอะ
เฮ้ย เอาดี
เห็นเก็บซองเปล่าซอง
เฮ้ยดีๆ
ไอ้โจ้ดู
บุหรี่ไว้ทำไมไม่รู้อะ
ซองอะไรกู
ดูดิดูดิดูดิ
เอาดูดิ
ไม่มีบุหรี่อะ
ดูดิดูดิดูดิ
บริสุทธิ์
อะไรเนี่ย
ดูดิ
ใจเฮ้ยบริสุทธิ์ใจไปบริสุทธิ์ใจไป
เออดูดิ มีอะไรเปล่า
ไม่มีบุหรี่แต่เก็บซองไว้เฉยอะพี่
ไม่ คอนเทนต์
เนี่ย
คอนเทนต์
เอาไปดี
ไม่มีบุหรี่ไม่มีบุหรี่พี่
ไอ้โจ้
เฮียกูก็บอกมึงไอ้เฮีย
ไอ้เฉยไหนวะเนี่ยไอ้มึงไม่เลิกไอ้โจ้
โถ่ไอ้เฮียมึงทำแต่ละอย่างไอ้เฮียกูรู้อะเลยไอ้เฮียเดี๋ยวไอ้เฉยมันไล่กูออกกันเนี่ยไอ้เฮียกูไม่
เอาไอ้เหี้ยมึงเก็บไว้ไหมซองเปล่าก็ทิ้งไปดิ
สวยเฮียก็เก็บไว้เหอะไอ้เฮียมันสวยกูเก็บ
แม่งซองเปล่า
เอาอีกแล้ว
เฮียเป็นเรื่องไรสัตว์
ดูดิ แล้วคา
โอ้โห
ต่อหน้าต่อตาตัวแทนเราเลย
โอ้โห
มีซองเปล่าไว้ไม่มีบุหรี่ ซองบุหรี่
ก็กูสูบหมดไปแล้วแล้วใครมาใส่ไว้ในกระเป๋า กูไม่เอาแล้วกูบอกกูไม่เอาก็ไม่เอาเด้ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาไอ้เหี้ยมึงเอาตำ
ทำไมซองเปล่าอ่ะลอกเหรอไม่ลอกฟอยล์เหรอ
มันลอกไม่ได้ LM อ่ะอันนี้มันลอกไม่ได้มันต้องใช้น้ำมันเสียเวลาเยอะไอ้เหี้ย
อ้าว แล้วมึงรู้
ไอ้เหี้ยก็กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้ทำเพราะถ้ากูทำกูเอาไอ้นี่เขาเรียกอะไร
ไอ้เหี้ย
SMS มันลอกง่าย
อ๋
อ๋
ไอ้เหี้ย
อ
อ
อันนี้มัน LM แดง
อ๋อมันต้อง
อ๋อ
มันลอกยาก
อ๋อโอเค
กูไม่เอาไว้หรอกไอ้เหี้ย
แสดงว่าเข้าใจผิด
อ๋อ
แสดงว่าเข้าใจผิดเนาะ
อ๋อ
โอ้
แสดงว่าเข้าใจผิดโอเค
แล้วนี่ตกลงว่าตัวแทนเป็นตำรวจหรือว่าเป็นอะไร
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากตัวแทนหน่อยครับต่อไปนี้ก็ K&S 789 นะครับนะโซนพิษโลกยันในเชียงใหม่เลยนะครับก็จะเป็นตัวแทนรายใหญ่เลยนะครับใครที่ยิบย่อยที่สั่งจากทางโค้กซีโร่ทาง K&S ก็ทักหาเดียไลน์กับมิวสักลายได้เลยนะ
มิวสักลาย
Facebook เพื่อนฝากเลยครับ
เฟซบุ๊กผมก็อย่ายุ่งกับผมผมจะนอน
ฮะ
ฮะ
อะไรโจ้
ไม่ใช่ Facebook อันเนี้ย
มา
ไอ้โจ้
เอาแบบกูงเลยนะไอ้โขกูถามมึงจริงๆเลยนะไอ้เหี้ยเขาเป็นตำรวจใช่ป่าวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูว่าใช่ไหว
มึงจะร้องไห้ทำไม
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเข้าไป
อ่ะ
ส่วน Facebook ผมมิ้วสักลาย
บำบัดแล้วไอ้สัส
มิวสักลาย
ครับ พิโลกครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้
อ่ะเราขึ้นมาให้เลยนะสองเฟซนี้นะครับทั้งเดียทั้งมิวครับผมเฟซชื่ออะไรนะอ่ะย้ำอีกที
เอ๊ะ
อย่ายุ่งกับผมผมจะนอน
อ้าวไอ้โจ้มึงไม่มีสิทธิ์ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ยุ่งอะไร
พอไอ้โจ้ไม่นอนเลย
ไม่นอน
ใช่
ไอ้อย่างนี้ผมยุ่งได้เพราะผมไม่ได้นอนเลยใช่ปะล่ะ
เออ
เออเออจริงจริงเออ
ผมยุ่งได้เพราะผมเฝ้าเลอยู่ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะถูกปะล่ะพี่
อืม ใช่ใช่ใช่
โอเคครับวันนี้เอาอะไรกลับบ้างเอาเทาแดง
โอเค
เอาแดง
ใช่
แล้วก็ครบเลยแกลลอน
เอาครบเครื่อง
โอ้ยนี่เขา
ด้วย
เอาครบเครื่องครับ
สั่งนะ ที่คนที่เขาสั่งแบบโอ้โหเชี่ยสถานพบเลยแล้วผมถามจริงไอ้ที่ใส่ที่คอนี่ของแท้
โอเค
ไหน
ไม่ผมไม่พูดเล่นนะกันแล้ว
เนี่ยมึงก็อย่างเงี้ย
ไม่ใช่อะไรมาดูอันนี้เออ
ไม่ใช่ทองอ่ะของแท้
คือแล้วทำไมอ่ะไม่ใช่ถามว่าคือถามนี่ประเด็นเลย
อะไรของพี่วะถามเฉยๆ
ไม่ใช่
กูก็
ของผมมันเล็กไง
มันประเด็น
โอ้โหอันนี้ดีตามอะไรวะเนี่ยกูงงยิบหายเลย
โอเคโอเค
ฮะ
นี่ตกลงว่าเขาเป็น
โอเคโอเค
มันไม่ใช่เออ
มาซื้อของหรือสืบเนี่ย
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยขนกระเป๋ากูมาไอ้เหี้ยกูรู้อะเลยขนกระเป๋ากูไอ้เหี้ยตบกู
โอเค โอเค
บอกให้กูยอมไอ้เหี้ยกูรู้อะเลยอะไรวะเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้
โอเคเอาของขึ้นรถเลยจ้อ
ไม่ใช่แล้วนี่
เอาของขึ้นรถเลยมาเร็ว ใครยกของก่อน
เอา
ใครนี่กูบอกผู้บริหารมึงให้กูยกเหรอ ไอ้กูว่าเดี๋ยวมีปัญหากันเองว่ะกูว่ากูดูทรงละไอ้เหี้ยกูพูดไปเลยอะ
อ้าว กูทำเองจบ
มากระเป๋า
ทำอะไรให้กูไปยก
ไปดีรออะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแล้วก็ไม่พูดไอ้
เฉย นี่ต่อหน้าตามต่อหน้าต่อตานะมันพูดอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ผมไม่นี่นะเห็นปะเวลาทำงานมันอย่างเงี้ยมันแบบอย่างเงี้ย
เอาดิ เอาสามไปเลยเอา
เอาไป
เฮ้ยต้องงี้ดิวะ
ฮ่า
โจบ้า